ยำ ลูกหม่อนนะคะ หรือว่าลูกมัมเบอร์รี่ ขั้นตอนแรก เอาลูกหม่อนนะคะ ลูกหม่อนหรือมัมเบอร์รี่ของเราเนี่ยใส่ลงไปเลย อันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ กิ่งก้านไม่เป็นไรนะคะ กินได้ เราล้างสะอาดแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นผงนัว โอ้ใส่น้อยอร่อยน้อย ใส่เยอะอร่อยเยอะนะคะ แล้วก็เป็นน้ำตาลนะคะ ใส่เท่านี้พอ เรากะกะเอานะคะ แล้วก็เป็นพริกป่นของเราเนี่ย ก็ไม่ต้องเผ็ดมาก แล้วแต่คนชอบ ใส่มากเผ็ดมาก ใส่น้อยเผ็ดน้อย แล้วก็จะเป็น น้ำปลาร้านัวๆ ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำปลาน้อยหนึ่งนิดเดียวนะคะ อ่ะพอ เอาง่ายๆบ้านๆบ้านๆเลย ใครมีข้าวคั่วใส่ได้นะคะ เฮ้ย น้ำลายแตก ผสมเลยจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำลายไหลอ่ะ ดู ชัดไหมจ๊ะ นี่ดูชัดๆกันเลย นี่ดูน้ำปลาร้าทุกคนดูน้ำปลาร้านี่ จวดๆนัวๆนี่ให้ดูน้ำปลาร้าเดี๋ยว
ชิม
อันนี้ขั้นตอนการชิมแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยเลย เอาชิมก่อนชิมน้ำก่อน
ชิมเลย ตักนั่นนะตักทัพพีใส่เลย
นัวๆนะจ๊ะ
ไม่ใส่ช้อนอีก
โอ้ยชิมได้ใจอ่ะ เอาน้ำปลาหน่อย ขอน้ำตาลหน่อยทุกคนนัวจัด น้ำจริงใส่ข้าวคั่วก็ได้นะ ใส่ข้าวคั่วยิ่งอร่อย
ไม่ใส่
จวดๆนัวๆ ไม่เอา ไม่เอา มันดูสกปรกเอายัง นี่เราก็ผสมทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วนะคะ จากคลิปที่แล้วเนาะ เมื่อกี้โทรศัพท์มันตัด ทีนี้เราก็ ขั้นตอนการชิม กินช้อน กินร้อนช้อนกูนะคะ แต่อันนี้ไม่ต้องร้อนนะ แต่ช้อนกูนะคะ นี่น้ำปลาร้า มันต้องเอาสีนี้ด้วยมันจะ เลย โอ้ย จวด
น้ำลายแตกครับ น้ำลายแตก
แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เดี๋ยวให้ดูน้ำปลาร้า อย่างนัวนี่ อร่อยมาก มา เอาไม่เผ็ดมาก แบบน้ำปลาร้ามันเข้าไปแบบข้างในอ่ะ อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน จริง มันเปรี้ยวๆหวานๆ เผ็ดๆหอมๆปลาร้า ลองไปทำกันดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังจะทำเมนูอะไรมาติดตามกัน